โอเค สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ผมมาเกม Monster Hunter อีกแล้วนะฮะ อุ้ยเฮียนี่แรงหนาวะมันแรงเฮีย เดี๋ยวเคลียร์ก่อน อย่างอีกโอเค ก็ อันนี้มาอัดแบบ ฉุกเฉินเลยนะฮะ ตอนแรกผม แบบกำลังบอกตัวเองไอ้เชี่ยทำไมอีกแล้วกำลังบอกตัวเองว่าจะอัดไม่อัดดีท้ายก็พูดอัดดีกว่า อัดเพราะอะไร เพราะผมสู้บอสนะฮะ เชี่ยนี่ อ๋อละนี่ไง อีลิงที่นั่งอยู่ข้างล่างนี่แหละนะเอา โอ้ my fucking โอเค fucking unbelievable แดกยาก่อน โอเค เตรียมพร้อมรบ ส่วนดาบกับชุดนี้ ทำมาใหม่แล้วฮะ นี่ ครบเซตมา มา ตาย เออ ตาย โอ้โคตรใกล้ชิดไกลเกิน ไอ้เชี่ยนี่อย่าไปอยู่ที่ตูดมันนะฮะ แม่งก็ตดใส่ ใช่ครับตดใส่ ไอ้บอสที่นี่แม่งทุเรศมาก จริง นั่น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  การอัดที่เฉินมาก เอื้อ เอื้อ ชิบหาย มาเนี่ยไปไหนอ้าวแม่งโดดไปแล้ว ฆ่าตัวลูกน้องแม่งก่อนนะน้ำขาดน้ำหาดเลย เออ ตายตายไปซะไอ้เหี้ยมาแรงเหี้ยนี่อีกแล้ว ปัดแม่งทิ้งจะเอา บอสไปไหนฮะ อ๋อ โอเคฮะ อยู่นี่ฮะ ฟาบ โอเค เก็บก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวอย่า โอเค มาสู้แมวเราอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร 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 ไปไหน มานี่ เออ เอ้ย ปัดออกข้างเอ้ย แน่ นี่ ตูดอันตรายเหรอมึงอะ อุ้ย ชิด ยัดเข้ damage นั่นสิ damage นั่นสิอีกแล้ว สองขวดเลยครับ เฮ้ย ว้าว ไปไหนแล้ววะ เออ ตายหามซะ เออ เออเฮือ เออเฮือ สับดิฮะ อุ้ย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 แม่งตด แม่งตด แม่งตด ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ ชิ ตาย โอ้ เช็ดแม่ ใจเย็นนะลูก ใจเย็นๆ คำยาว นั่นนั่น โหแม่งอยู่นู้นเลยสัตว์ ไป เลยกันต่อ ไม่หยุดฮะคิดว่าจะหยุดเหรอ จัดไป เอาจริงผมข้าม quest มานะ มี quest หนึ่งที่มันแบบเป็นบอส ที่แบบสู้ยากนะสู้ยากกว่าไอ้เหี้ยนี่ ซึ่งอยากถึงมันเลยฮะไอ้เชี่ยเดี๋ยวมันจะไปไหนแล้วมันโดดไปไหนวะนะ เฮ้ย โดดโคตรไกลอ่ะเฮ้ย โอ้ เดี๋ยวทางไหนวะแน่วะนะทางนี้เออ ไปไหนวะนะโอ้รู้เรื่องเลย โอเค ไงมั่ง อะไรฮะ ฟันตูดแม่งหมันไส้ โอ้โหโดนกรงเล็บประสาท เดี๋ยวทำอะไรเอ้ยอะเออนั่นแหละคว่ำไปเลยโอ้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 เซ เอ้ยเอ้ยอะฟันไม่โดน สัตว์อ้าว ทำอะไรฮะตอนนี้อ่ะลอยมาลมฮะนั่นแหละโอกาสดีกูแล้วเออ เออ แล้วก็เออ จัดไปจัดไป นั่นอะไรนั่นอะไรนี่อะไร ทำอะไรจะทำอะไรจะทำอะไรเออ โอ้โห ลุกขึ้น นั่นแหละ นั่นละลูก นั่นละลูกเก้งโอ้ เวลามันทำท้องมาป่องเมื่อกี้ พอไปตีมันจะแบบก็เรียกว่าสะท้อนมานะฮะ ไปชุดเกาะอะไรมาง่ายไอ้เหี้ยมันตดนะสัส มันตดใช่ไหมกูรู้ ไอ้ตดเหม็นอ้าว แมวติดระเบิดนะฮะอ้าวไปไหนวะ ไปทางอื่นแล้วเหรอ อ๋ออยู่ฝั่งนู้นโอเค แดกเลือดก่อนวิ่งไปเลยครับวิ่งไปเลยฮะ แมววิ่งไล่ฮะไปแมว แม่งไปด่านหนึ่งแล้ว เฮ้ยใจเย็นนะพวก แมวตามมาเร็ว ไหนวะนี่ไปไหนวะนั่นน่ะ เฮ้ยไปไหน หมูเยอะอย่างนี้ก็โก ทำอะไรนั่งขี้เหรอจ๊ะเออ ปัดข้าง ใจเย็นๆโอ้โอ้โอ้ อ้าว ฟัน ไถ โอ้โอ้ หือโอ้ยตด อย่าตดนะสัตว์ น่ะทำเยี่ยมนะ ทำเยี่ยปลาขี้เหรอ อุ้ยอุ้ยเชี่ยปลาขี้จริงด้วยไอ้สัตว์ เฮ้ยเอ็ดเคโคตรเท่เลยปลาขี้แล้วเออเฮียโอ้โห damage แรงสัตว์เลย โอ้ย damage แรงจริง เดี๋ยววิ่ง วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่ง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 ก่อนนะ โอเค อย่าวิ่งของกู ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เฮ้ยหมูหมูโอเคอย่า หมูแม่งเบรกพอดี ไปไหนวะไปไหนวะอ๋ออยู่นู่น ฟันตูดแม่งอะอุ้ย อุ้ยตูดแดงไปแปลว่าแม่งเริ่มโกรธแล้ว นั่นปลาขี้แล้วโอ้โอ้เฮียกินเที่ยวได้เลย ต้องใช้นี่เออ กินหอมหวานอ่ะ แม่ อย่าไอ้เหี้ยเนี่ยอย่าโอเค เหี้ยพวกนี้แม่ง สัตว์ มึงปาขี้เลยกู แม่ง อ๋ออบเชย โอ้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 แม่งหน้าแดงแล้วสัตว์ เขินเข้ามาและจ๊ะ แหมเขินเขิน หน้าแดงหัวตูดมึงแดงด้วยโอ้ยน่าจะเขินขนาดนี้ เอ้ยยาหัว ไฟด้วยเหรอ เคเพิ่งรู้ ยังแม่งตดแดงเลย แม่งพ่นไฟด้วย ถ้าผมตายอีกรอบหนึ่งแปลว่าภารกิจนี้จบเลยนะ กี่นาทีแล้วน่ะ โอ้เฮ้ย7 นาทีเองเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ตัว ย้อนโย อ๋อ ไหน ใครมีปัญหากับเฮีย โอ้โหแม่งโดดมาเลย เอ้าแม่งหายจุดแดงเลยด้วยอุ้ยชิต แม่ง ใจเย็นดี เฮ้อ เฮ้อเออ ยังจะ ยังอีก นั่นแหละนั่นแหละลงไปนั่นแหละมึง ซอยป้าบ ป้าบเอาเชี่ย หมู ไอหมู ไอหมูส้นตีนอย่า เดี๋ยวรู้สึกตรงนั้นมันจะมีที่ปีนอยู่ไม่ใช่เหรอวะ ใช่ปะวะ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่วะ เดี๋ยวไอ้เชี่ยมันวิ่งไล่กูมาแล้วเฮ้ย ยกสด ที่เหลาโอเค เหลาแป๊บ โอเค อุ้ยแม่งโดดมา แม่งแรงจริง ไอ้ จะด่าว่าอะไรวะเฮ้ย ใจเย็นเฮีย โอ้โห เออ เฮือ ไปไหนแล้ววะ เอ้ยซ้ำเติม ซ้ำเนี่ยวะ โอ้ยโอ้ยอย่างนี้แปลว่ามันจะไปไหนก็ จะไปไหนใช่ไหมนั่นไง ไปไหน ไม่ให้ไป นั่นแม่งโดดข้ามแมปแล้ว อ้าว ไอ้เชี่ยพี่บอลหมดแล้วพ่อเถอะ สัตว์เอ้ยกูจะรู้ไหมเนี่ยแม่งไปไหนเนี่ยอะ สัตว์ พี่บอลเสือกหมดอีกคุย แมวรู้ไหมไปไหน ถามแมวเนี่ย ชิบหาย แม่ง บอสแม่งจะตายแล้วอย่างเงี้ยแปลว่าบอสจะตายแล้วฮะแม่งไปล่าอาหารเอ้าอีปูเชี่ย มึงทำอะไรมึงยัง ฆ่าทิ้งซะเลย อ่ะ ต้องไปล่ามึงอีกนะโอ้ฟัก มึงไปไหนของมึง เด็กดอก เด็กดอกไปไหนของมึง โยไม่พวก วิ่งยาววิ่งยาว แม่งหายไปไหนจริงอ่ะเอ้ย สัตว์เอ้ยอะไรวะ เซ็งเซ็ง นั่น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 ไปไหนไปไหนไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้าบอืมอืม อืม อืม เรียบร้อยครับ จับได้เนี่ย คือวิธีการล่าบอสน่ะมันจะมีสองทางคือจับเป็นจับตายนี่คือที่จับเป็นฮะคือให้มันหลับไป โคตรจะแบบ นะ เอาเลยวะท่าอะไรดี อ่ะตบมือเย่ จับบอสได้แล้ว แหละ ตบมันงั้นแหละเออนั่นแหละ แมวกูอยู่ไหนวะ แมวนอนนะ นี่คือวิธีจับเป็นฮะ ก็เกาพุงเลย นี่ เอาแมวไปไหนฮะ แมวหาของฮะ โอเค ซึ่งคลิปนี้ขอจบเท่านี้กัน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย yeah.